และนี่คือสามประเภทผู้เล่นสุดจะน่ารำคาญในเกม 99 คืนในป่า ใครเคยเจอคนแบบนี้เม้นมาบอกพี่ด้วยนะ ส่วนน้องๆที่ยังไม่มีไซบอกก็อย่าลืมกดใจกดติดตามคอมเมนต์ ถ้ายังมองหาไซบอกอยู่ ไปดูได้ที่มองอยู่เลย มามามาเริ่มที่อันดับ3เฮ้อวันนี้ได้ของดีๆกลับฐานมาเต็มเลยแฮะ แต่ตอนนี้เราหิวมากเลยนี่ว่า ไม่เป็นไรจำได้ว่าทำอาหารไว้ตั้งเยอะอยู่เจ้ยใครมันแย่งกินอาหารฉันหมดเลยนี่ว่า
ก็เห็นวางกองไว้นี่ครับพี่
ไม่ได้ของกินใครของกินมันสิ หาเอาเองเลย อันดับ2เอ้ย วันนี้มีเพล trader ด้วย แต่ว่าเราไม่ต้องรีบดอก หาหนังหมาป่าเผื่อไว้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วนี่นา เฮ้ย แก หนังหมาป่าฉันหายไปไหนยะ
ผมยืมไปแป๊บหนึ่งนะครับ
อยู่ไม่ได้เว้ยไปหามาคืนเดี๋ยวนี้เลย และอันดับ1นี่เพื่อนๆวันนี้มีของดี ฉันได้เก้าอี้มาเพียบเลย
เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
เฮ้ยนายเก้าอี้เอาไปเผาไม่ได้นะ ต้องเอาไปแลกเป็นไม้ใส่โต๊ะคราฟสิ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยน้องๆเคยเจอแบบไหนกันมาบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ